พยายามจะเป็นให้ได้ดังตั้ง
วันนี้เราอยู่ที่วัดสวนดอกนะครับผมนะวันนี้มาไหว้พระนะครับผม ไหว้พระที่วัดสวนดอกนะครับผมจังหวัดเชียงใหม่นะวันนี้เป็นวัดเก่าแก่ของเมืองเชียงใหม่เลยทีเดียวนะครับผม วัดสวนดอกนะฮะหรือว่าเจดีย์ประธาน วัดสวนดอกนี้มีประวัติการสร้างที่บันทึกไว้ในศิลาจารึกวัดพระยืนนะครับโดยบันทึกไว้ว่าเมื่อครั้งพระเจ้าคืนนาอาราธนาพระสุมาณเถระจากสุโขทัยเมื่อปีพศ 1914 เจดีย์ประธานในสวนดอกนี้มีลักษณะเป็นทรงระฆังแบบพื้นเมืองล้านนาขนาดใหญ่ที่มีก้านฉัตรประดับ พระพุทธรูปปางประธานพรประทับยืนรอบก้านฉัตร ซึ่งปกติในล้านนาจะไม่มีการประดับ ลายที่ก้านฉัตรการประดับพระพุทธรูปที่ก้านฉัตรเช่นนี้จึงได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะสุโขทัยนะครับผมนี่นะ ครับ องค์ดั้งเดิมองค์ใหญ่นะครับผมนี่นะ แต่ตอนนี้ก็บูรณะนะครับผม ก็มีนะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต่างๆนะครับ ก็ มานะครับ มาชมนะครับ มากราบมาไหว้นะก็ชาวต่างชาตินะครับผมนี่นะ ธาตุพระธาตุพระบรมธาตุเจดีย์วัดสวนดอกนะครับวัดสวน พระบรมธาตุเจดีย์วัดสวนดอกทำบูชาพระบรมธาตุเจดีย์วัดสวนดอกสร้าง
จุดหมายปลายทางของใจของใครต่อใครที่เขาต้องการจะใกล้ เธอ ฉันก็เป็นคนหนึ่งไม่ต่างที่หวังจะเป็นเจ้าของหัวใจ หวังว่าเธอจะมองกลับมา
ทำบุญวัดสวนดอกนะครับผมซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมนะ ก็เป็นพระประธานด้านหลังด้านหลังจะเป็นพ่อประธานพรครับ เราไปกราบไหว้สักการะบูชาพร้อมกันครับ
จงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเทขนาดไหน
มาใกล้ๆองค์พระนะองค์พระท่าน
ได้เสียไปน้ำตาฉันยินดีรินไหลฉันนั้นรักเธอจนหมดใจและฉันรักเธอมากเท่าไรโปรดจงรู้ว่ารักของฉันนั้นมันอยู่เหนือกว่าศรัทธาไม่อ่อนล้าและกาลเวลาไม่อาจจะทำให้วัน